สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับกล้องนะครับของ แอป Facebook นะครับหลังจากที่ในคลิปที่แล้วนะครับ เรามีการอัปเดตกล้องนะที่อยู่ภายในตัวแอปของ ไลน์ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้มาดู Facebook กันบ้างนะครับว่า เขามีลูกเล่นนะครับสำหรับตัวกล้องใน Facebook นะครับ อะไรบ้างนะครับให้เรา ได้นำมาใช้กันนะครับนะลองเข้าไปดูนะครับก่อนอื่น ให้เราเข้าไปที่ตัวแอปก่อนนะครับนะเข้าไปเช็คดูว่า ตัวแอปของ Facebook ของเราที่เราใช้ในโทรศัพท์เนี่ยนะครับมันเป็น รุ่นล่าสุดหรือยังนะครับวิธีการเช็คก็เข้าไปที่ ตรงสามขีดตรงนี้นะครับสามขีดมุมบนด้านขวานะครับ เข้าไปดูที่ตัวเกี่ยวกับเกี่ยวกับนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับมันก็จะมี เวอร์ชันเวอร์ชันนะครับของ Facebook นะบอกอยู่นะครับนะเวอร์ชันล่าสุดณตอนนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งสามหกจุดศูนย์จุดศูนย์จุดสองสองจุดเก้าหนึ่ง นะครับ นี่คือเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมเพิ่งอัปเดตนะไปสดๆร้อนๆก่อนอัดอัดคลิปนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับตรงนี้นะครับของใครที่ไม่ขึ้นนะครับตามนี้นะครับก็แสดงว่า แอปในโทรศัพท์ของคุณนะครับแอป Facebook ยังล้าหลังนะครับยังเป็นรุ่นรุ่นหลังอยู่นะครับรุ่นเดิมอยู่นะครับก็ให้ไปทำการอัปเดตนะครับให้เรียบร้อยนะครับวิธีการอัปเดตนะครับ สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ที่การตั้งค่าแอปนะครับ ตรงนี้ เข้าไปนะครับมันจะมีการอัปเดตอยู่นะครับการอัปเดตตรงนี้นะครับ ให้กดเข้าไปนะครับให้ติ๊กนะเครื่องหมายที่อยู่ด้านด้านขวามือนะครับ ให้ติ๊กถูกหมดเลยนะครับเขาจะบอกว่าอัปเดต Facebook โดยอัตโนมัตินะครับตรงนี้ถ้าเรามีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดนะครับ Facebook ตัวนี้นะครับใน ในแอปตัวนี้เขาจะอัปเดตอัตโนมัติให้เลยนะครับ อันที่สองก็เกี่ยวกับการแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนการอัปเดต Facebook นะครับเราเปิดไว้มันเมื่อมีเวอร์ชันมีรุ่นใหม่ๆขึ้นมาเขาก็จะแจ้งเตือนมาให้เรานะครับตรงนี้ ติดตั้งการอัปเดตนะครับมีการแจ้งเตือนนะครับตรงนี้ให้ติ๊ก เปิดให้หมดนะครับตรงนี้ ส่วนวิธีการอัปเดตอีกแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือการเข้าไปที่ Play Store นะครับ Play Store ถ้าเป็น iOS ก็เป็น App Store นะครับ แล้วก็ไปพิมพ์หา Facebook นะครับแอป Facebook นะครับ เข้ามาเช็คตรงนี้ ถ้า ของใครนะครับ แอปยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ตรงนี้จะขึ้นคำว่าอัปเดตนะครับ นะให้เรากดอัปเดตไปเลยนะครับกดอัปเดตเขาก็ทำการอัปเดตแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ นะถ้าใครที่อัปเดตแล้วก็จะเป็นขึ้นเปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดเข้าไป นะฮะ อ่า มาดู ตัว ฟีเจอร์หรือลักษณะใหม่ๆที่เขาอัปเดตมาให้เราก่อนนะครับ ก็ที่สังเกตเห็นนะครับ ก็จะมีตัวกล้องนะฮะ แล้วก็จะมี ตัวที่เป็น ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า story นะครับ ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีอยู่คนที่เป็นเพื่อนเรามีแวดวงอะไรขนาดตรงนี้ถ้ามีการอัปเดตใหม่ๆก็จะแจ้งเตือนนะครับจะขึ้นเป็นรูปเนี่ย สีน้ำเงินอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าเขาออนไลน์แล้วก็เขามีการอัปเดตเรื่องราวนะครับ ตรงนี้ มาดูที่ตัวที่เราจะโฟกัสวันนี้ก็คือตัวกล้องนะครับ ตัวกล้อง ทาง ตรงนี้นะครับ ตัวกล้องตรงนี้ ว่าเขามีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ มากล้องใน Facebook นะ มาดูนะครับ ตัวเอฟเฟกต์กล้องตรงนี้นะครับ ก็จะมีอันแรกนะครับ ก็จะเป็นรูปดาวตรงนี้นะครับ มาดูด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นรูปดาวตรงนี้ก็จะรวมนะเอฟเฟกต์ทั้งหมดไว้นะครับ รวมมาไว้ที่เดียวกันเลยนะครับ ตัวที่สองเป็นการตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลา อันที่สามนะเป็นหน้ากากนะครับ หน้ากาก ก็มีหน้ากากนะครับมาให้นะลอง รูปคนเป็นหน้ากากแบบนี้นะครับ ก็เป็นลูกเล่น อยากใส่แบบไหนก็จัดไปเลยนะครับ ตัวที่สี่นะครับ เป็นตัว ตัวที่สี่เป็นตัว มิตินะครับ เอฟเฟกต์ของมิติ นะครับ เอฟเฟกต์ของมิติแบบนี้นะครับ ก็จะมีมีทั้งเบลอนะครับที่เราเห็นเขาใช้กันนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ก็ลอง เพื่อนๆก็ลองเข้าไปนะครับ เล่นดูนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ ตัวที่สี่ตัวที่ห้านะครับ เป็นกรอบรูป กรอบรูปก็มีให้เลือก หลายแบบนะครับพอสมควรนะครับ เยอะนะครับ เยอะพอสมควร ตัวนี้ ก็ไปสามารถเลือกเล่นกันได้เลยนะครับ สำหรับ เอฟเฟกต์ที่ทาง Facebook นะเขาจัดมาให้นะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ มาดูพวกเครื่องมือนะครับ เครื่องมือ ตรงด้านบนตรงเอฟเฟกต์บ้างนะครับ เครื่องมือก็จะมี เราควรจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะ ซ่อนนะครับ ซ่อนแล้วก็ ตัวซ่อนนะตัวซ่อนตัวเก็บนี้นะครับ อันที่สอง อันที่สองก็จะเป็นตัวหมุนกล้องนะครับนะ นะกับหน้ากล้อง นะครับใช้กล้องหน้ากล้องหลังอันที่สามก็เป็นตัวบันทึกนะบันทึก น่าจะทราบวันนี้อ่ามาอันดังมุมอ่า ทางด้านขวามือบ้างก็จะเป็นตัว นำรูปภาพนะจากแกลเลอรี่ของเรานะครับแกลเลอรี่ของเราจากเครื่องจากในเครื่องเรามาแก้ไขนะครับ ซึ่งถ้าเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราสามารถ ที่จะบันทึก นะครับบันทึก เก็บไว้ในเครื่อง ของเราได้นะครับเราก็ใส่เอฟเฟกต์อะไรลงไปนะครับให้เรียบร้อย เลือกเอฟเฟกต์ ใส่กรอบจะใส่อะไรนะครับเสร็จแล้วนะถ้าเราเป็นที่พอใจละแก้ไขเรื่องที่พอใจแล้วนะครับ นะเราจะบันทึกนะไว้ในเครื่องก็กดบันทึกตรงนี้นะครับ ก็จะบอกว่าบันทึกรูปกันแล้วนะครับหรือถ้าเราจะแชร์นะครับ เราจะแชร์นะไปที่ Facebook เลยนะก็ได้นะครับแล้วก็กด กดตรงเครื่องหมายบวก บวกตรงนี้นะครับเรื่องราวของคุณ แล้วก็เพิ่มลงไปได้เลยนะครับกดเพิ่มลงไปได้เลยนะ นะครับ หรือจะเอามาติ๊กในเรื่องราวของคุณตรงนี้มันจะขึ้น หรือจะส่งตรงก็ได้นะครับ จะส่งตรงถ้าติ๊กตรงเรื่องราวของคุณนะลองดูนะครับมันก็จะขึ้นนะตรงที่เป็นสตอรี่ที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับตรงนี้ เห็นไหมฮะ นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ นะครับก็ ถือว่านะครับน่าสนใจนะครับน่าสนใจมากนะครับสำหรับกล้องใน Facebook นะครับนะสามารถ นำไปใช้นะครับแก้ไขรูปภาพหรือ นำไป ใช้โพสต์นะใช้โพสต์ใน ในในการอัปเดตนะครับในการอัปเดตแบบ real time ของเราได้เลยนะครับใน Facebook นะครับมาดูกล้องสดนะสดก็สดกันบ้างนะครับเรื่องของการถ่ายทอดเนาะถ่ายทอดสด กับกล้องนะกับกล้องก่อนนะครับตรงนี้นะครับถ่ายถ่ายทอดสดนะครับ ก็จะมีคำอธิบายอะไรไม่ไม่ทัดไม่ไม่ ก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ ตรง ปุ่มด้านขวาจะเป็นปุ่มเสียงนะครับเอฟเฟกต์ก็มีเหมือนกันนะครับเอฟเฟกต์ใส่หน้ากากไหม ที่หมุนหมุนหมุนนี่ก็น่าจะเป็นแล้วแต่อินเทอร์เน็ตของแต่ละคนนะฮะ ของผมอืดซะงั้น นะมันเอาเป็นว่าฟังก์ชันมันก็จะ ลูกเล่นก็จะคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน กับ แบบปกติกับแบบถ่ายทอดสดนะครับ สำหรับกล้องนะใน Facebook นะครับ ก็มี เรื่องราวอัปเดตนะครับ ใหม่ๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ นำไปใช้กันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับนะแล้วก็ลองไปเล่นกันดูนะครับนะ ของพวกนี้เราศึกษาได้นะครับ ลองลองไปเล่นกันดูเนาะผมก็จะมาแจ้งข่าวนะครับ ที่เป็น อ่ามาแล้วเออเอาเป็นหมาป่าเลยเชียว เออเอา นะครับ ของพวกนี้เราก็จะ สามารถนะครับเรียนรู้ได้เองนะครับ เรียนรู้ได้เองเนาะถ้าเราอยู่กับมันเราเล่นกับมันบ่อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะ เรียนรู้นะการใช้งานได้เองนะครับ นะอย่างผมก็จะมาแจ้งข่าวนะแจ้งข่าวนะครับ แล้วก็มาแนะนำนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้รู้นะแล้วก็ได้นำไปใช้บ้างนะครับ แนะนำนะครับ ส่วนถ้าใครนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็ฝากไลค์แชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็จะมีวิดีโอนะครับที่มี ใหม่ๆนะครับ ที่เป็นการอัปเดตพวกโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ไลน์ Facebook นะครับ ถ้ามีเรื่องราวที่มันอะไรใหม่ๆ ก็จะมาแจ้งเตือนนะครับแบ่งปันกันอยู่ตลอดนะครับนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ คงจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ